กินเผ็ดแล้วมีอาการแบบนี้ต้องระวัง สายแซบชอบกินเผ็ดต้องฟัง เพราะถ้ากินเผ็ดแล้วมีอาการแบบนี้ไม่ใช่เรื่องปกติค่ะ กินเผ็ดแล้วท้องเสีย ในพริกมีสารแคปไซซิน ร่างกายจะพยายามขับออก กระเพาะอาหารและลำไส้จะบีบตัวมากขึ้นเร็วขึ้น ลำไส้ใช้เวลาในการดูดซึมสารอาหารน้อยลง เพราะต้องขับสารแคปไซซินออกให้เร็วที่สุด จึงทำให้เรามักมีอาการถ่ายท้อง ท้องเสีย ในช่วงเวลาไม่นานนักหลังจากที่เรากินอาหารเผ็ด เสี่ยงโรคลำไส้อักเสบเรื้อรัง กินเผ็ดแล้วแสบท้อง มักเกิดกับคนที่กินอาหารเผ็ดจัดเป็นประจำ อาจทำให้เยื่อเมือกบุในกระเพาะอาหารเกิดการอักเสบ บวมแดง นอกจากนี้การกินอาหารรสจัดหรือเผ็ด ยิ่งสร้างกรดที่กัดเยื่อบุกระเพาะ ทำให้ปวดแสบท้องทันทีหลังทานอาหารเผ็ด เสี่ยงเป็นโรคกระเพาะอาหารอักเสบ กินเผ็ดแล้วมีอาการแสบร้อนกลางอกและลิ้นปี่เพราะน้ำย่อยจากกระเพาะอาหารไหลย้อนขึ้นมาที่หลอดอาหาร ทำให้มีอาการแสบร้อนบริเวณหน้าอกและลิ้นปี่ และหูรูดของหลอดอาหารส่วนปลายทำงานผิดปกติ เกิดกรดไหลย้อนขึ้นมาที่หลอดอาหาร จึงมีอาการปวดแสบปวดร้อน และเสี่ยงโรคกรดไหลย้อนค่ะ กินเผ็ดแล้วปวดท้อง กินเผ็ดจัดทำร้ายเยื่อบุลำไส้ ทำให้เกิดการอักเสบและเป็นแผล หากเป็นเรื้อรังนานเป็นปีๆ จะทำให้มีอาการท้องเสียและปวดท้องเป็นช่วงๆ และอาจเสี่ยงโรคมะเร็งลำไส้ค่ะ กินเผ็ดอย่างไรไม่ให้เป็นโรค ไม่กินเผ็ดมากจนเกินไป หากรับประทานพริกหรือเครื่องปรุงอื่นๆที่มีรสเผ็ดแล้วรู้สึกทรมาน แสบปาก แสบท้อง ควรหยุดทานแล้วดื่มน้ำตามเพื่อลดอาการระคายเคืองค่ะ การแพทย์จีนเน้นการรักษาจากต้นเหตุ ฟื้นฟูสุขภาพโดยองค์รวม โดยใช้สมุนไพรสูตรเฉพาะ เพื่อปรับสมดุลกระเพาะอาหาร ขจัดพิษชื้น ดูดซับและลดการตื่นตัวของน้ำย่อยเปปซิน เพื่อปกป้องเยื่อบุกระเพาะอาหาร ลดการหดเกร็งของกระเพาะอาหารและลำไส้ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับทางเดินอาหาร ปัญหาระบบทางเดินอาหารอย่าปล่อยทิ้งไว้จนเรื้อรัง เพราะส่งผลต่อสุขภาพมากกว่าที่คุณคิด การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า